ช่วงหน้าฝนเนาะมองกระจกหลังไม่เห็น ก็เพราะว่ากระจกหลังเนี่ยก็คือมันมองไม่เห็นเพราะฝนมันตกวิธีเบื้องต้นแก้แบบเสียเงินน้อยที่สุดก็คือต้องเคลือบกระจกข้างหลังเพื่อไม่ให้น้ำมันมาเกาะนะครับแต่ยังไงมันก็เกาะเพราะว่ากระจกบานมันค่อนข้างใหญ่ แต่คราวนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นตัว digital mirror นะครับซึ่งปกติรถรุ่นใหม่ๆจะมีมาให้อยู่แล้วรถรุ่นปีเก่าไม่มีหรือไม่ซื้อ option ตัวนี้มา ก็สามารถซื้อ option ในราคาที่ไม่แพงเกินไปด้วย ก็คือเป็นตัว digital mirror ของยี่ห้อ Alpine ซึ่งออกแบบมาตรงรุ่นสำหรับ Alphard Vellfire โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วขนาดตัวนี้หน้าจอเนี่ย 12 นิ้วเลย ถือว่าใหญ่มากๆ มาพร้อมกับตัวกล้องบันทึกให้ด้วย ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นสินค้าไฮไลท์ที่ผมรู้สึกประทับใจ แล้วก็คิดว่ารถ Alphard Vellfire ต้องมีแน่นอน เพราะไม่ว่าจะขับตอนกลางวัน ตอนกลางคืน ฝนตกหนัก หรือในที่มืดๆนะครับ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ แล้วก็ลดแสงสะท้อนที่เวลาเขาเปิดไฟสูงมา แล้วมันกระทบกับกระจกมองหลังแล้วมาแสบตาเราอย่างเงี้ยได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การมองกระจกหลังของเราเนี่ยเราไม่ต้องไปดัดกระจกขึ้นลงนะครับ ตัวเนี้ยสามารถ touch screen ที่หน้ากระจกได้เลย ตัวกล้องเนี่ยมันจะปรับขึ้นปรับลงให้เองด้วย มุมมองภาพก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ที่สำคัญมุมมองกว้างกว่ากระจกเดิมเยอะมากนะครับ แล้วก็เรื่องของความคมชัดไม่ต้องพูดถึงเลยครับเนี่ยมองแค่ป้ายทะเบียนก็จะรู้แล้วว่ากล้องตัวไหนดีไม่ดีนะครับ ถ้ามุดเราสามารถมองเห็นตัวป้ายทะเบียนรถได้นะครับ ทั้งหน้าและหลังนี่ถือว่าจบแล้วครับสำหรับหน้าจอดิจิตอล Alpine นะครับ